ความประทับใจของที่มีให้เจ้าเบ่านะคะคือแบบเขาเป็นคนตามใจมากค่ะคือถ้าเราอยากไปไหนที่ไหนดีวัดไหนดังที่อาหารที่ไหนอร่อยถ้าเกิดเขาเราเสร็จจากทำงานเนี่ยเขาจะพาไปทุกครั้งค่ะแล้วที่ประทับใจสุดๆก็คือเขาสามารถเดินช้อปปิ้งกับเราได้ทั้งวันโดยที่ไม่นั่งอีกหน้าง,งอค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยอะ่ะ I found a love for me well, Darling, just dive right in well, Follow my lead well, I found a girl Beautiful and sweet well, I never knew you were the someone Waiting for me kids, when we fell in love, not knowing what it was, I will not give you up this time. Oh, darling, just kiss me slow, your heart is all light. ง่ายันๆน,นะครับว่ากิรตินะครับได้ของที่มีค่าที่สุดนะครับสำหรับสะปูลรักความชอบไปผมขอให้กิรติรักษาน้องคนนี้ไว้ให้ตราบนายาวนานที่สุดนะครับนะครับ Well, I found Woman Stronger than Anyone I know than a วันนี้ผมก็ขออวยพรให้ทั้งคู่บ่าวสาวนะครับวันนี้เมื่อเชา้านี้ท่านเป็นว่าที่นะครับว่าที่เจ้าบ่าวอยู่ตอนนี้ท่านได้รับตําแหน่งเจ้าบ่าวเต็มตัวเจ้าบ่าวแปลว่าผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่นะครับ,นะรบก็ขอให้ทําตัวแล้วก็ปฏิบัติตัวให้เป็นบ่าวที่ดีของเจ้าสาวตลอดไปครับ ขอบคุณครับโอ้ขอเสียมโปรโมทให้กับเราด้วยจริงจริงเราบอกรักกันทุกวันค่ะค่ะค่ะก็เช้ามาก็บอกรักกันคือมันเป็นนิสัยของเราที่เราทำกันมาตลอดนะคะก็วันนี้ก็

ครับพบกันมาเนี่ยเป็อย่างที่บอกนะครับคือตื่นเช้าก็ต้องรักไหมรักนะทุกวันนะครับคือเราจะบอกรักกันทุกวันนะครับไปเดินอย่างที่เขาบอกช้อปปิ้งก็จูงมือกันนะครับคือเราพยายามทําให้วันที่เราเจอกันแรกๆเนี่ยเราอยากให้เขาทําอะไรให้เราเราก็จะทําให้เขานะครับเพราะฉะนั้นมันจะผ่านไปกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยก็จะทําสิ่งนี้ให้เขาตลอดไปนะครับ That's been ten thousand hours and ten thousand more. Oh, if that's what and